สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลาบหมูสูตรข่อยเอง เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดนั้นตามไปเบิ่งได้เลย อันดับแรกนี่คือหมู หมูที่เฮากำลังจะลาบอะจ้ะ แล้วก็มีบักนาว แล้วก็เครื่องมันก็คือ นี่คือพริก อันนี้คือผัก อิหยังบ่ โอ้ย จำบ่ได้ นี่คือผักหอมป้อม แล้วก็ต้นหอม จำได้ละ ใบมะกรูด ใบมะกรูดเนาะ อันดับแรกเฮาก็มาหั่นผักเนาะ หั่นผัก หั่นผักก่อน แล้วก็ต้นหอมเนาะ ยับออก ต้นหอม เยอะเกินไปแล้วมั้ง ต้นหอม เรียบร้อย เฮาก็มาหั่นมะนาว เสียงรถก็ดังๆ บ้านมันอยู่แคมทางหั้นนะ นี่คือหนังหมู เครื่องปรุงมัน อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่แบบต้มแล้วนะ ต้มแล้ว แล้วก็พริกป่น ชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว แค่นี้แหละจ้ะ กินแบบง่ายๆ อ่ะ ลืมช้อนนะ แป๊บนึง ที่หาย อ่ะ มาแล้ว อ่ะ วางนี่เลย นี่ก็เฮาก็ใส่หนังหมู หนังหมูนี่เฮาต้มก่อน ใส่หนังหมูจ้ะ หมูเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็ใส่น้ำปลาแดกนี่เฮาลวกแล้วมันยังร้อนอยู่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็คน ใส่พริก ใส่พริกลงไป ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่นิดนึง บ่ใส่มันก็สิบ่แซ่บเลยนะ ลาบหมูแบบสูตรของข่อยเองได้ ข่อยบ่ได้เบิ่งผู้ใดเด้ พ่อแม่พาเฮ็ดกินมาแต่น้อย แบบนี้ ซิมก่อน แซ่บ ก็บีบบักนาวลง บีบบักนาวลง บีบบักนาวลง แก๊สก็เบิด <laughs> ว่าสิให้เบิ่งตอนเอาไปใส่ขวดใส่เตาพอดีแก๊สเบิดพอดี เบิดแล้วก็คนอีก คนไปเรื่อยๆเนาะ ก่อนสิใส่อะเนาะ ก่อนสิใส่ นี่เฮาก็ใส่อันใบมะกรูดเนาะ สำหรับคนอื่นบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮากินแบบนี้ เฮาก็ใส่ลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปแบบนี้ หอมนะใบมะกรูด เฮาก็ใส่แบบนี้ลงไป แล้วก็ใส่ลงไป ใส่พริก ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปจ้ะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอม หอมซี่ หอมป้อม หอมซี่ใบเลื่อย ใส่ลงไป จะใส่ใบสะระแหน่ก็อร่อยนะ แต่ว่ามันบ่มีเนาะ เฮาไปหาซื้อบ่มี เฮาก็เอาแค่นี้แหละ เฮาก็กินส่ำนี้แหละจ้ะ เฮาก็คน คน คนให้เข้ากันนะจ๊ะ จ้ะ คน ก็ซิมเบิ่งจ้ะ ซิมเบิ่ง ซิม เอาแม่นบ่พอ ใส่ไอ้น้ำปลา น้ำปลาลง อันนี้แหละ แต่ว่าบ้านเฮาสิใส่เกลือ แต่ว่าเฮาบ่มีเกลือ เฮาใส่น้ำปลา บ้านเฮาบ่กิน ก็ใส่น้ำปลาลงไป คน เสร็จเรียบร้อยทีนี้ ถ้ากินได้เลยจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ผักมะเขือ บ่ซื้อผักหลายเนาะ เพราะว่ามาเฮาบ่ค่อยกินเวลาเฮาเจ็บปากหั้นนะ ถ้าเจ็บปากเฮาก็สิเอาแต่แค่นี้แหละ พอเป็นพิธีเนาะ เพราะว่ากินอันนี้มันต้องมีผักนะ กินลาบ อันนี้บ่มีผักมันบ่แซ่บจ้ะ ไปได้ก็เดี๋ยวตอนต่อไปเนาะ ตอนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวรอมันกิน โอเคจ้ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดอันลาบเฮ็ดแล้วเนาะ เฮาก็มา หน้าตาสิเป็นแบบนี้ คือมะเขือ ข้าวสารบ่ ข้าว เหนียวบ่มี กินข้าว
หมอกำลังจะว่าข้าวสารบ่มี
อ๋อ เจ็บปาก อร่อย แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง แล้วจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน ถ้ามักกะ กดไลค์ กด Subscribe ให้เด้อจ้า สบายดีสวัสดีจ้า